โอ้ย ตำบักถั่วเผ็ดๆ จวดๆ พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินตำบักถั่วปูดองพี่น้อง ใส่ปูดองหน่อยครับ ทอดไส้กรอกหมูพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ ได้ทอดเขียดแห้งพี่น้อง ทอดเขียดหมู มาแต่บ้านพี่น้อง โอ้ย กับทอดซี้นหลอดแน่พี่น้อง ติดมัน กับผักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มา ข้าวเหนียวเต็มติ๊บฮ้อนๆ นี่ก็ครับผม แซ่บๆ บ่าวบ้านนาพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ กันครับผม โอ้ย ตำบักถั่วเผ็ดๆ จวดๆ พี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง ทอดเขียดหมู เอาตำบักถั่ว โอ้ย สุดเท่านั้นพี่น้อง กรอบดีครับ ตำบักถั่วปูดองเผ็ดๆ พี่น้อง ต้มหน่อไม้ตะไคร้พี่น้อง ตำบักถั่วจวดๆเลยพี่น้อง แซ่บ นัวพี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดๆ นัวๆ แซ่บคัก หอมปูนาพี่น้อง หอมปูดองพี่น้อง ปู นัวคัก อาหารบ้านๆ พี่น้อง ตำถั่วทอดเขียดแซ่บๆ ทอดไส้กรอกนำ โอ้ จวดเป็นจวดพี่น้อง แซ่บคัก ตำจวดๆ นัวๆ เนี่ยพี่น้อง จั่งแซ่บ ไส้กรอกใหม่ๆ พี่น้อง แซ่บๆ ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เทื่อนะ โอ้ย คักหลายพี่น้อง แซ่บๆ แล้วครับผม ตำถั่วปูนาดอง ซี้นหลอดก็นัวๆ พี่น้อง ซี้นหลอดงัว เขียดข้าวค่ำพี่น้อง ไข่เต็มท้องกัน น้อยๆ เอาละ กรอบมันดีครับ ถืกกันปานหยังพี่น้องครับ เขียดทอด ตำบักถั่ว เขียดน้อยทอดแห้ง เขียดแห้งมาทอดพี่น้อง จวดๆ นัวๆ โอ้ย ตำไม่เผ็ดพี่น้อง กับบรรยากาศเอาๆ เพื่อน โอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นำเด้อนะ สิหลอดติดมันพี่น้อง เนื้อติดมัน ติดมันติดไข่เนี่ย แซ่บนัวอีหลีพี่น้อง ตำบักถั่วปูดองพี่น้อง นัวๆ กับไส้กรอกหมูทอด จิหลอดทอดแหน่ เขียดหมูพี่น้อง เขียดแห้งทอด แกล้มแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องด้วยครับผม เอา ก่อนจากลาก็คือเก่าครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณในการรับชม ขอบคุณในการติดตามครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ